ถือกบ่น้อพี่น้องนั่น โอ้โอ้คุณครับคุณครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมว่าเดี๋ยวตัว โอ้ห้อยกบไงมันเบื่ออันนี้ออกเด้อนี่ครับพี่น้อง นี่อันนี้ทางนี้แตกเลยครับผม สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุคนมื้อนี้มาพอกับผมนะครับติดไก่ครับผม ช่องอีสานทุ่งกุลาครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ สีพระพี่มาน้องนะครับมายามแงบครับผม แงบกบครับพี่น้อง นี่ครับใส่ไว้อยู่มื้อนี้ใส่ไว้อยู่สิบหลังครับผม ก่อนอื่นนะครับก่อนสิไปเบิ่งคลิปนี้ครับผมขอฝากพี่ฝากน้องนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผม ใส่อยู่ข้างถนนดำครับมื้อนี้ ใส่ไกลๆรอบบ้านนี่แหละครับ เบื้องหลังแรกครับพี่น้อง ถือว่าถือเนาะครับ โอ้ ถืออยู่ครับ ถือกบหน่อยตัวหนึ่งครับพี่น้อง พูนครับอีกหลังหนึ่งผมใส่ไปพุ่นครับผม บรรยากาศอีสานบ้านเฮาตอนเช้าๆบรรยากาศดีครับ นี่อีกหลังหนึ่งใส่อยู่นี่ครับผม โอ้โห ปาดตัวพี่น้อง ปาดหลังนี่ยัดหมอกกอกเลยครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ จักตัวแล้วนี่ หกตัวเจ็ดตัวปาด สุดยอดครับพี่น้อง แดดก็กำลังออกครับผม นะเดี๋ยวจะพาไปยามอีกแปดหลังครับ โอ้หลังนี่คักอีดี นี่ครับใส่อยู่นี่อีกสี่หลังครับพี่น้อง หมองนี้พวกผมว่าจะถือว่าถือนะครับเพราะว่าเขาเจ้ามาใส่ดูแล้วครับหมองนี้ ว่าเขาเจ้าใส่ดูแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง มีแนวถือว่าน้อแถมแถมแถม โอ้มันจะกบหน่อยครับพี่น้อง ตัวน้อยนึงครับสามตัวนี่ เอาไปเบิ่งทางพี่ครับ ห้อยเขาเจ้าใส่ดูเหรอครับผม หลังนี้บ่ถือเลยครับ เป็นครับหลังหนึ่งอยู่ทางในครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวแต่ยำไม่แกเต้าดีแต่พี่น้อง น้ำพ่อเอาเจาะนะครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่งสีมันประมาณนะครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับหลังมันหมานครับผม นี่มันเต็มหมอกอก นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง โอ้ ใส่ได้อยู่ครับ เพราะ เดี๋ยวอ้อมอยู่ครับ จะได้ก็ติดตามเรื่อยๆครับผม โอ้ห้อยหนูไหมพี่น้อง ทาง ห้อยหนูมันแลนครับ หลังนี้เยอะสุดๆน้ำนี่ มีมีแนวถือมั้นะครับพี่น้อง <coughs> โอ้ลม มิดหลังนี่ โอ้ถืออยู่ครับ สองตัวสองตัว เหลืออีกสี่หลังครับพี่น้อง พาพยายามเรื่อยๆครับ นี่นะครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับผมตอน เช้าๆครับผม บรรยากาศดีนะครับ เอามาเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง หลังนี้ใส่ไว้อยู่ข้างทางนะครับ โอ้ แดนบุ่มบุ่มยุ่นพี่น้อง มิดแต่พี่น้อง มันมีแนวถือด้วยนี่โอ้แม่นอีดี เทิงๆนี่บ่มีกบ มาเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง หลังนี้ใส่ไว้อยู่ นี่ครับบกน้ำน้อยๆนี่ครับ ไปเบิ่งนะครับมีแนวถือปะ มิดแต่ โอ้ถืออยู่ครับพี่น้อง ไปซี่ตัวอยู่ครับ โอ้ มันมีแต่ตัวน้อยๆครับพี่น้อง แสดงว่าหมู่กบใหญ่นี่เขาเจ้าเอาไปเบิดแล้วครับ มันเขาง่ายเบิดรู้ครับหมู่หมู่ตัวใหญ่ๆนี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกโอ้ย ขี้ดินทรายไหมพี่น้องแต่รถไปว่าได อืม มันเขาเจ้ามากางเอียงไว้อีกเนาะพี่น้อง มาหมู่บ้านคือจังบ่ทันเห็นครับ อืม แสดงว่าห้อยเขาเจ้ามาไต่แมงครับผม เอ้าเขาเจ้าคือบ่กู้ไปนำมาที่นี่คือเห็นแต่กะละมังคนไปทางใด โอ้ห้อยเขาเจ้าไต่แมงอีดีครับ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งแงบครับผม มิดเนาะพี่น้อง บ่ถือ แสดงว่าทั้งเทิงนี่บ่มีกบอีหลีครับพี่น้อง มิดซีรี เดี๋ยวพาไปยามหลังสุดท้ายครับผม นี่ครับพี่น้องอีกหลังหนึ่ง ว่ามันเหลือหลังสุดท้ายบ่แม่นครับผมเหลืออีกสองหลังครับพี่น้อง โอ้เกิดมันลืมตัวนี้ไหม โน่ถือกบหน่อยตัวหนึ่งครับ นั่งเตียบเมียพี่นี่พี่น้อง ตุนครับหลังสุดท้ายอยู่แก่หุ่นครับพี่น้อง ลุ้นกันครับผม หลังสุดท้าย แต่เก่านี่ผมว่าหลังสุดท้ายได้มันมัน ถือกบ่เนาะพี่น้องนั่น โอ้โอ้คุณครับคุณครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมว่าดอกตัว โอ้ห้อยกบไงมันเบื่ออันนี้ออกเด้อนี่ครับพี่น้อง นี่อันนี้ทางนี้แตกเลยครับผม นี่ครับ อืม เตรียมหมอกว่าครับผม ตัวเขาน้ำมูบ่ได้แง่ตะขาเขาก็เอาคือเพิ่นว่าเออ มันถือหอยแมงดาบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวแมงดาพร้อมครับผมตัวหนึ่ง โอ้ คือเดี๋ยว เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ขอฝากพี่ฝากน้อง ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับผมกดติดตามไปนะครับผม พอเป็นกำลังแรงใจนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม ผมติดไก่ครับผม ขอฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้แหละครับผมขอคำว่า สวัสดีครับ